สวัสดีค่ะ อีฟจาก starguidancetarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวงประจำเดือนตุลาคมสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีน หรือระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนค่ะ คลิปนี้สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ อาจจะมาช้าไปหน่อยเนาะในเดือนนี้ก็ต้องขออภัยชาวลัคนาราศีมีนด้วยนะคะ ในเดือนนี้ เหมือนชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยตื่นจากความฝัน ตื่นจากภวังค์นะ มีเรี่ยวมีแรง ลุกขึ้นมาหยิบจับตั้งเป้าหมายอะไรบางอย่าง เพื่อให้ชีวิตเนี่ยมันดำเนินไปได้อย่างดีขึ้นเนาะ เหมือนสมดุลตัวเอง balance ตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง พัฒนาตัวเองไปในจุดที่มันดีขึ้น จากที่ผ่านมาเนี่ยอึมครึมขมุกขมัว รู้สึกเศร้าหมองแบบนี้นะคะ คือในเดือนนี้มันดีขึ้นมากๆนะ แล้วก็จริงๆในเดือนนี้ไพ่สองไม้มันอาจจะแปลได้เหมือนเห็นไหมเนี่ย ไม่ ไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นไหมนะ นี่นะ ก็จริงๆแล้วมันแปลเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง งาน งานต่างประเทศอะไรแบบเนี้ยนะคะ สื่อโซเชียลออนไลน์อย่างเงี้ย เป็นไปได้ ถ้าใครที่ชอบในลักษณะงานแบบนี้อยู่แล้ว หรือทำในลักษณะงานแบบนี้อยู่แล้ว อีฟคิดว่ามันค่อนข้างที่จะ work นะ เพราะว่าการเดินทาง การไม่อยู่นิ่ง เอ่อ การไม่ได้อยู่ในห้องเฉยๆ ไม่ได้อยู่กับที่อ่ะ จะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนอ่ะ รู้สึกปลอดโปร่งสบายใจมากกว่าอยู่ในห้องออฟฟิศหรืออยู่กับที่ที่เดิมๆแบบนี้ค่ะ คืออดทนสูงนะ เป็นคนอดทนสูงก็จริงแต่อดทนแบบ บางทีมัน toxic กับตัวเราไม่ว่าจะเรื่องอะไรอะ แต่ฉันก็ยังอดทน มีนมักจะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะงั้นก็ถ้าใครที่แบบว่างานมันอยู่ในออฟฟิศจริงๆ มันต้องอยู่แต่ในห้องจริงๆ ก็พยายามเคลื่อนย้ายตัวเองออกไปบ้าง จากที่อาจจะซื้อข้าวแค่ใต้ตึก ก็อาจจะต้องเดินออกไปหน่อยนะ เปิดหูเปิดตาหน่อย อาจจะทำให้เรารู้สึกสดชื่น สดใสมากขึ้นก็ได้ เมื่อเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ ในเรื่องของการเงิน คืออาจจะไม่ได้ถึงขั้นโดดเด่นว่ามีเรื่อง เอ่อ ไพ่เหรียญ ไพ่อะไรขึ้นมามากนัก แต่ว่าสี่ไม้ที่มากับ Justice ตรงนี้อีฟรู้สึกว่าถ้าใครมีคดีความฟ้องร้องอะไรกันอยู่ เงินที่มันควรเป็นของเราอ่ะ มันจะเป็นของเราค่ะ ใครที่ยืมหนี้ เอ่อ มีแบบยืมเงินเราไปเนี่ย ติดหนี้ติดสินเราไม่คืน มีโอกาสที่เราจะได้คืน ถ้าใครแจ้งความเอาผิดเอาเรื่อง ก็มีโอกาสที่เราจะได้คืนเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาของการรับทรัพย์นะ ถึงแม้จะไม่ได้มีไพ่เหรียญขึ้นมาความยุติธรรมเราทำโอ อย่างเงี้ย เราทำโอไปหนักหนาสาหัส ถึงคราวแล้วที่มันจะต้องได้ใช้เงินนั้นน่ะ เป็นอะไรประมาณนี้ อ้อ ลืมอ่านไปหนึ่งเรื่องนะ protected ไพ่ใบตรงกลางนี้เป็นไพ่ keyword ของชาวลัคนาราศีมีน นั่นแปลว่าในเดือนนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองอยู่ อ่า ลองดูซิว่าเราเคารพนับถือบูชาอะไรอยู่นะคะ ลองหาเวลาไปไหว้สักการะนะคะ แล้วก็หมั่นทำความดีคิดดีทำดีไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอนเนาะ แล้วก็ในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร อีฟรู้สึกว่าเราไม่ได้เชื่อ ไม่ได้เชื่อใครง่ายๆเนาะ แล้วก็ไม่ได้ช่วยเหลือใครง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วด้วย หมายถึงช่วยจากใจนะ เพราะว่าช่วยไปแล้วโดนแทงข้างหลังพรุนเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนก็เหมือนจะแอบเข็ดๆนิดนึง แต่ใดๆก็แล้วแต่เป็นคนขี้เกรงใจ เพราะฉะนั้น มีนมักจะใช้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดี เหมือนอาจจะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะ ในบางกรณีอาจจะหมายถึงใช้วิธีการเลี้ยงข้าว ใช้วิธีการเปย์ขนม อะไรแบบเนี้ย เพื่อให้ เอ่อ เหล่าบรรดาบริวารเนี่ย เขามีความไว้เนื้อเชื่อใจเรา หรือว่าสามารถทำงานกับเขาได้อย่างสบายใจ มักจะเป็นแบบนั้น เหมือนจะต้องเสียเงินไปกับญาติมิตรบริวาร เพื่อทำให้เขาเหล่านั้นเนี่ยดีกับตนเองอ่ะ จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ แต่ถ้าถามว่าถ้าช่วยใครจากใจจริง แบบเปิดใจออกมาช่วยเลย ยอมเสียสละเนี่ย อีฟว่ามีนอาจจะ อืม หยั่งใจไว้บ้างเหมือนกัน พอสมควรนะคะ เออ ประมาณนี้ ทีนี้ในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย ใครที่ เอ่อ เช่าบ้าน หรือมีการกู้บ้าน กู้คอนโด ซื้อคอนโด อะไรอย่างเงี้ย อาจจะหนักหน่อย อีฟมองว่างั้นนะ ค่อนข้างหนักหน่อยนะคะ อาจจะหมดเงินไปกับการช่วยเหลือที่บ้านน่ะ ค่อนข้างเยอะ หรือเกี่ยวกับอาคารบ้านเรือน การรีโนเวท อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ค่าน้ำค่าไฟเพิ่มขึ้นนี่ก็เป็นไปได้นะ เออ ก็ถือว่าเป็นช่วงของการบริหารจัด ต้อง ต้องบริหารจัดการเงินให้ดี ถึงแม้ว่าได้มาก็ดูมีโอกาสที่จะเสียไปเหมือนกันน่ะ ในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ในเรื่องสุขภาพ จริงๆแล้วอ่ะ ดวงเดือนเนี้ยค่อนข้างดี ค่อนข้างสดใสมากๆเลย แต่มันมาติดตรงที่ว่าบางครั้งเราอาจจะเผลอเนาะ ไปคิดลบ อคติ คิดมาก เครียดนะ บางคนอาจจะมีเรื่องของภาวะความเครียด ภาวะซึมเศร้า อะไรแบบเนี้ย เกิดขึ้นได้นะคะ เลยทำให้เราเนี่ยเจ็บป่วยโดยไม่รู้ตัว บางครั้งอาการเจ็บป่วยทางกาย มันก็มาจากการเจ็บป่วยทางใจก่อนเลยนะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังตรงนี้นิดนึง นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ สำหรับน้องๆบางคนที่ยังเรียนอยู่ อยากให้อ่านเรื่องการเรียนด้วยนะ ก็คือการเรียนในเดือนนี้ต้องกระตือรือร้นหน่อย ต้องกระปรี้กระเปร่า ต้องไขว่คว้าหาความรู้หน่อย ถ้านิ่งเฉย เพิกเฉย ดูแล้วผลตอบรับอาจจะไม่ได้เป็นดั่งหวังนะคะ แต่ถ้าเรากระตือรือร้น เรียนพิเศษนะ หรือว่าอ่านหนังสือแบบจริงจัง ก็มีโอกาสที่จะสอบติดสอบได้ ทำคะแนนได้ดีนะคะ การเรียนถือว่าไม่ได้แย่อะไร แต่ต้องกระตือรือร้นหน่อย มันจะมีเรื่องราวอะที่ทำให้ชาวมีนรู้สึกว่ามันไม่มีแรงเลยวันนี้นะคะ ประมาณนี้เป็นไปได้เหมือนกัน ส่วนในเรื่องของการงาน อีว่ามีนถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยน ในบางกรณีอาจจะหมายถึงการเปลี่ยนงานก็ได้ อีว่ามันเปลี่ยนแล้วดี มันอาจจะไม่ได้ดีทันที ดีแบบทันตาเห็นเนาะ อาจจะในบางกรณีบางคนอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัวกับที่ทำงานใหม่ ดูไม่ก้าวหน้า ดูไม่ก้าวกระโดดอะไรเลย อย่างเงี้ยนะคะ แต่ใช้เวลาหน่อยมันจะดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่เข้ามามันจะดีขึ้น แต่ในบางกรณีบอกว่าไม่ได้คิดจะเปลี่ยนงานเลยนั่นแปลว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในองค์กร หรืออาจจะหมายถึงถ้าไม่องค์กรน่ะ อีฟคิดว่าเป็นตัวเราเนี่ยแหละ เป็นตัวสำคัญในการที่จะทำให้การงานเปลี่ยนแปลง อย่างบางคนเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงาน ทำหนักเกินไป ทำเครียดเกินไป ควรสมดุลมัน บางคนทำแบบจับฉ่ายอะ ทำ ทำไปวันๆอย่างเงี้ยนะ ก็เปลี่ยนตัวเองใหม่ หรือว่าทำวิธีเดิมๆมันไม่เคย work เลย ลองหาวิธีใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะดี แต่ถ้าเราทำแบบไปเรื่อยๆจริงๆนะ แบบว่าไม่คิดอะไรทำไปเรื่อยๆ ไพ่ Hangman มันก็เลยจะบอกว่ามันเป็นไพ่ของความแบบล่าช้า ตึงๆ ถูกแขวนโปรเจกต์ไว้ การเปลี่ยนแปลงดูไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ย เพราะเราไม่ได้กระตือรือร้นที่จะทำมันอะ เออ คือเราต้อง ถ้าเราอยากได้แสง เราก็ต้องกระตือรือร้นเพื่อจะวิ่งไปหาแสงนั้น นึกออกไหม มันอาจจะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่รวมๆแล้วถือว่าชาวลัคนาราศีมีนจะเหมือนเป็นเดือนของการที่ตั้งหลักได้ อาจจะหมายถึงทั้งเรื่องการเงินด้วย ทั้งเรื่องภาวะอารมณ์ด้วย เรื่องของเป้าหมายใดๆ มันเริ่มมีแรงฮึกเหิมขึ้นมาในเดือนนี้นะ อาจจะบวกกับว่ามีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาหนุนนำเราด้วยก็ได้นะคะ ในเรื่องความรัก หลายคนอาจจะไม่โฟกัสเลย เพราะงานเนี่ยทำงานหนักมาก หรือโฟกัสในเรื่องอื่นๆอยู่ค่อนข้างเยอะ แต่ในบางกรณีอาจจะหมายถึงว่ามีรักแล้วมันหนักใจ เพราะมันไม่รู้ว่ามันไม่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์ เดี๋ยวเราค่อยไปขยายความแต่ละสถานะอีกทีเนาะ สถานการณ์แต่ละสถานะอีกทีหนึ่งนะคะ อืม ต่อมาสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะสรุปดวงให้กับ อ่า ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะ <coughs> มีไพ่ The Moon Hangman สองไม้นะคะ ซึ่งอีฟว่ารวมๆแล้วในเดือนเนี้ย อ้อ ลืม ลืมเตือนอีกหนึ่งอย่างไปในเรื่องสุขภาพเนี่ย อยากให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุของมีคมด้วยนะคะ การทำอะไรแบบเร็วๆ ไม่ระมัดระวังประมาท จะอาจ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกัน <coughs> อุ๊ย ขอโทษค่ะ <coughs> อ่านไพ่ทีไรเสียงไปทุกทีเลย <coughs> อ่ะ เรามาต่อเรื่องไพ่ The Moon The Hangman สองไม้เมื่อกี้นะ ที่เป็นการสรุปรวมนะ คือชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยต้องพยายามอย่าทำตัวเองให้ ให้มันขุ่น เขาเรียกว่าอะไร ให้มันอึมครึมอ่ะ ต้องพยายามหากิจกรรมทำ หรือทำตัวเองให้สดใส ร่าเริง เปลี่ยนตัวเองจาก The Moon ให้เป็น The Sun ให้ได้นะคะ แล้วเราจะไปได้ไกล ส่วนใหญ่มีนจะมีปัญหาเรื่องที่ว่าเรามักจะอคติ คิดลบ รู้สึกซึมเศร้า รู้สึกหงอยเหงา รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ คืออารมณ์มันพุ่งพล่านอะ ประมาณเนี้ย พุ่งพล่านในลักษณะที่แบบว่าน้อยเนื้อต่ำใจ ขี้น้อยใจ อ่า ขี้ประชดประชัน ตำหนิตัวเอง หรืออะไรเงี้ย มันเลยทำให้ เอ่อ สภาวะทั่วไปของชาวลัคนาราศีมีนมันดูแบบว่า เอื่อยๆเฉยๆ พลังงานดูแบบว่าไปเรื่อยๆ ดูเหมือนไม่ค่อยมีแรงนะคะ เพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาอาจจะเริ่มจากการวางแผนการออกกำลังกาย วางแผนการดูแลตัวเอง ออกไปทำกิจกรรมข้างนอกดูบ้างนะคะ อาจจะช่วยให้ชาวลัคนาราศีมีนสดใส มี passion ในการใช้ชีวิตมากขึ้น เออ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกัน อันนี้คนโสดก่อนเลยนะ อืม let go control issue trust ในบางกรณีใครที่โสดเนี่ย น่าจะยังโสดต่อไปนะ แต่โสดในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเราจะแบบไม่โอเค ไม่แฮปปี้นะ เพราะอีฟอย่างที่อีฟอ่านไปตั้งแต่ตอนต้นว่าบางคนเนี่ย มีความรักแล้วมีทุกข์ การอยู่โสดเรารู้สึกชิล เราสบายตัวมากกว่า let let go of control issue ปัญหาบ้าบออะไรจะเข้ามาไม่เป็นไรฉันเดี๋ยวค่อยฉันค่อยๆพยายามแก้ไขเอา แต่เมื่อไหร่ถ้ามันมีความรักเข้ามาอีฟว่าเราจะรู้สึกว่าการ handle หกดาบตรงเนี้ยมันจะยากมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็อยู่ดีกินดีการไม่ได้มีความรักไม่ได้ทำให้ชาวลัคนาราศีมีนรู้สึกว่ามันขาดอะไรไป โอเคมันอาจจะเหงาบ้างแหละเพราะเราเป็นมนุษย์เนาะ แต่ว่า อืม มัน มันโอเคที่เราจะโสดอะ และอีฟรู้สึกว่าโสดแล้วรวยด้วย โสดแล้วสวย โสดแล้วหล่อด้วย ดูมีออร่า เดี๋ยวเมื่อถึงเวลาความรักที่ดีๆก็จะวิ่งเข้าหาคนโสดเองนะคะ เอาแค่นี้จบๆสั้นๆง่ายๆ ไม่ได้ คือจริงๆอีฟว่ามีนอะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองไม่ ไม่สามารถมีความรักได้ ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นหรอก trust นะ มีความหวังว่าสักวันหนึ่งความรักที่ดีเนี่ยมันจะมา อาจจะ take time หน่อย good thing take time ไง อะไรประมาณนี้นะคะ เราไปดูสถานะถัดไปกัน สถานะไม่ชัดเจนเป็นยังไง Let your friend help you this could be the one forgive and learning เอ่อ ไพ่เด็กขึ้นมาเด็กถือดาบ ไพ่เด็กส่วนใหญ่มันจะเป็นไพ่ของการที่ อ่า เราทั้งสองอาจจะไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของความรัก หรืออาจจะหมายถึงว่ามันยังศึกษาดูใจกันไม่มากพอ มันยังรู้นิสัยใจคอกันไม่แบบถึงแก่นน่ะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาศึกษาดูใจกันไปอีกหน่อย ในบางกรณีอาจจะเป็นคนที่สื่อสารไม่เก่ง หรือว่าคือไม่เก่งในเรื่องความรักอะ ไม่รู้ว่าพฤติกรรมแบบนี้ที่เขาทำมา ฉันจะต้องปฏิบัติตอบยังไง ฉันจะต้องทำยังไงในสถานการณ์นี้ มันเลยมีไพ่ Let your friend help you บางกรณีอาจจะมีเพื่อนมาเป็นสะพานเชื่อมนะ ในเรื่องความรักของเราได้เหมือนกัน ลึกๆแล้วเราก็รู้สึกว่าคนนี้แหละเป็นคนที่ใช่ บางครั้งก็เหมือนอยากจะยอมแพ้ในเรื่องเขาเหมือนกันนะคะ แต่ใดๆก็แล้วแต่ forgive and learning กับสามถ้วยขึ้นมาอีกรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ยังทำให้หัวใจของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยกระชุ่มกระชวยอยู่ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้แบบจะเขาเรียกว่าอะไร give up กับความสัมพันธ์นี้ง่ายๆ แค่ยังขอมีเขาวนเวียนอยู่ในชีวิตก่อน ให้มันพอเป็นสีสันน่ะ ก็ถือโอเค ถือว่าโอเคแล้ว อาจจะยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไร มันอาจจะเป็นเดือนที่ไม่ได้ เอ่อ โดดเด่นในเรื่องความรักอย่างที่อีบอกไปมันมีอีกหลายปัญหาที่เราต้องเคลียร์ต้องจัดการตัวเองนะคะ อาจจะงานเงินชีวิตสภาพคล่องต่างๆใดๆเนี่ยของชาวลัคนาราศีมีนมันไม่คล่องอ่ะ มันเลยทำให้รู้สึกว่าในเรื่องความรักมันก็โฟกัสได้ไม่เต็มที่แบบไปแบบครึ่งๆกลางๆนะคะ แต่ว่าดูแล้วมีเขาอยู่มันก็สบายใจกว่าไม่มีเขาเลยนะคะ มันจะเป็นประมาณนี้ ก็ขออวยพรให้เดือนหน้าๆแล้วกันเนาะ มันโดดเด่นขึ้นมา มันมีความชัดเจนเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมีนแล้วกันนะ ต่อมาสถานะสุดท้ายแล้ว คนมีคู่ล่ะ ห้าเหรียญ Judgment Strength เป็นความสัมพันธ์ที่โหยหา โอ้ Deception True Love Calling in your soulmate ทำไมดูมันแบบแหมไพ่มันจริงๆมันก็ขึ้นตลกดีนะ แบบประมาณว่า <laughs> คือมันดู True Love น่ะ ดูคนเนี้ย โอ้โห เป็นรักแท้ รักที่ใช่ Calling in your soulmate มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันมาหลายภพหลายชาติ คือไม่รู้แล้วว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เนี่ย เป็นคู่เวรคู่กรรม คู่แท้ คู่จริง คู่เทียม อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าขอให้เชื่อไว้อย่างหนึ่งว่าการที่ True Love กับ Calling in your soulmate มันขึ้นมา มันแปลว่าเรากับเขาอะมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันมา ไม่ใช่ชาตินี้คงไม่ใช่ชาติแรกอะ เออนะ คงเกี่ยวข้องกันมาหลายชาติ และอาจจะต้องมาใช้เวรใช้กรรมร่วมกัน หรือมาสร้างบุญกุศลด้วยกันอย่างเงี้ยก็แล้วสุดสุดแล้วแต่นะคะ แต่ในช่วงเดือนนี้อีฟรู้สึกว่ามีนจะรู้สึกว่ามันขาดอะ มันไม่อบอุ่น ความรักมันไม่อบอุ่น สิ่งที่เราต้องการเขาให้ไม่ได้ มีการปิดบังซ่อนเร้น อีฟมองว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องรักสามเศร้าเสมอไป ในบางกรณีอาจจะใช่ก็ได้นะ ต้องไปดูแบบดวงส่วนตัวอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่เนี่ยที่เห็น deception มันคือการปิดบังความรู้สึกที่แท้จริง ปิดบังซ่อนเร้นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชัดเจน อืม มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามเรียกร้องความสนใจหรือทวงคืน เอ่อ สิ่งที่มันควรได้ อย่างเช่นเราอาจจะ เฮ้ย ทุกวันอาทิตย์แกต้องมากินข้าวกับฉันนะ ต้องให้ความอบอุ่นฉัน จะต้องสนใจให้เวลาฉัน แต่มันเขาไม่สามารถให้ได้อย่างเงี้ย มันก็จะงุ้งงิ้งงองแง่งกันอย่างเงี้ยนะคะ นิดนึงนะ แต่สุดท้ายอีฟก็มองว่าเราทั้งคู่ก็ยอมให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันเป็นแบบนี้ต่อไป เออ นะ เหมือนกับว่าก็ True Love กับ Calling in Your Soulmate อะ มันยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ประมาณนี้ หรือในบางกรณีอาจจะหมายถึงเรื่องหน้าตาทางสังคม บางคนเนี่ย support กันในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองไม่ได้เนาะ แบบคนนึงอาจจะเป็นนายจ้างอะนะ เปรียบเทียบให้ฟังนะ คนนึงอาจจะเป็นลูกน้องที่ทำงานในองค์กรบริษัทเดียวกัน ซึ่งมีความแตกต่างกัน แบบนี้ก็เป็นไปได้อะค่ะ มีไพ่ Judgment ขึ้นมาด้วยจริงๆ ก็ดูเป็นไพ่เวรไพ่กรรม เพราะฉะนั้นอีฟแนะนำว่าเดือนนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยเนาะ ก็อยากให้หาเวลาไปทำบุญด้วยกันนะคะ แล้วก็สเปเหมือนอยากให้ใช้เวลาด้วยกันอย่างน้อยก็คือสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันนะ เผื่อว่าจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้อะค่ะ ประมาณนี้นะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆสถานะเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อีฟด้วย อย่าลืมเข้าไปใน ไอ จี Star Guidance Tarot อ่านดวงรายวันกันนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ